สวนทุเรียนที่เห็นอยู่นี้ค่ะเป็นสวนทุเรียนภูเขาไฟที่สวนทับทิมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่เจ้าของหรือพี่สราลีโทชัยปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อแต่สมัยก่อนจะเป็นการปลูกแบบผสมผสานมีทั้งเงาะลำไยมะยงชิดทุเรียนแต่ในปัจจุบันได้หันมาปลูกทุเรียนทั้งหมดหลักๆก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองโดยทุเรียนที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมาเพราะด้วยสภาพพื้นที่ที่ปลูกเป็นที่ราบสูงดินสีแดงมีแร่ธาตุอุดมสมบูรณ์เกิดมาจากภูเขาไฟโบราณแถบเทือกเขาพนมดงรักมีคุณสมบัติระบายน้ำได้ดีทำให้ทุเรียนเจริญเติบโตได้ดีและมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเนื้อทุเรียนที่ได้ก็จะแห้งนุ่มเหนียวเส้นใยละเอียดมีกลิ่นหอมและรสชาติหวานซึ่งในจังหวัดศรีสะเกษก็จะมีที่อำเภอกันทรลักษณ์อำเภอขุนหาญและอำเภอศรีรัตนะที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟเป็นพืชเศรษฐกิจหลัก และมีเกษตรกรที่ได้ขึ้นทะเบียน GI ทั้งหมด 122 ราย แยกเป็นอำเภอกันทรลักษณ์ 72 ราย อำเภอขุนหาญ 47 ราย และอำเภอศรีรัตนะ 3 ราย
ก็เริ่มแรกก็เริ่มจากได้รับ GAP ก่อนค่ะได้เป็นรับรองมาตรฐานปลอดภัยคือทุเรียนเรามันจะไม่มีกลิ่นฉุนคือท่านทางจังหวัด ก็บอกว่า ให้เป็นเอกลักษณ์ค่ะก็ได้ขอขึ้นทะเบียน GI ให้กับชาวสวนก็ของสวนทับทิมก็ได้รับปี 2561 ค่ะ
แล้วการดูแลทุเรียนของพี่สราลีอะค่ะยากง่ายยังไง
ยากค่ะ ยากกว่าพืชชนิดอื่นเพราะว่าทุเรียนเขาจะอ่อนแอกับเชื้อรา ค่ะปุ๋ยที่ใส่ก็ต้องเป็นปุ๋ยที่ผ่านการฆ่าเชื้อ อย่างปุ๋ยอินทรีย์ก็ต้องเป็นอินทรีย์ที่ เข้าห้องอบเรียบร้อยค่อยหว่านได้เพราะว่าอย่างขี้วัวสดอย่างนี้มันมีเชื้อรามันจะเข้าไปทำลาย ระบบรากเพราะว่าเขาอ่อนแอกับเชื้อราคือ การใส่ใจนี่ละเอียดอ่อนอยู่ค่ะ
ทั้งนี้ส่วนราชการต่างๆในจังหวัดศรีสะเกษได้เข้ามาสนับสนุนเกษตรกรในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้ในการปลูกการดูแลการกำจัดโรคพืชเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเพราะต้นทุเรียนต้องมีการดูแลรักษาอย่างดี รวมทั้งทางจังหวัดศรีสะเกษเองก็ยังโปรโมทเรื่องทุเรียนภูเขาไฟอีกด้วย และสวนทุเรียนภูเขาไฟอำเภอกันทรลักษณ์ยังมีการรวมกลุ่มเป็นกลุ่มวิสาหกิจท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านซำตารมตำบลตระกาศอำเภอกันทรลักษณ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมทุเรียนถึงที่สวนโดยช่วงที่แนะนำให้มาเที่ยวคือปลายเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมแต่ในช่วงเดือนมิถุนายนทุเรียนจะออกเยอะมากที่สุด ท่านใดที่เป็นคอทุเรียนและยังไม่เคยชิมทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษต้องปักหมุดและแวะมาเช็คอินได้เพราะทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครทั้งกรอบนอกนุ่มในกลิ่นไม่ฉุนแถมยังไม่มีกลิ่นในลำคออีกด้วย ทีมข่าว NBT อุบลราชธานีรายงาน